สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกอโศกมนตรีนะครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับผมล่าสุดนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนะครับผมแห่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินจากแยกอโศกไปยังพร้อมพงษ์นะครับผม นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติทุกคนต่างชาติเยอะมากครับ เนี่ยครับผมนักท่องเที่ยวเดินเต็มเลยทุกคนถนนสุขุมวิทบริเวณแถวอโศกนะครับผม บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาออกนะครับผมฝั่งขาออก ถนนสุขุมวิท นักท่องเที่ยวเดินเต็มเลยนะครับ จุดนี้จะเป็นเป็นบริเวณปั๊มเชล โอ้มีปั๊มเชลอยู่ตรงนี้ด้วย แถวๆนี้ก็มีร้านอาหารร้านนวด แล้วก็เป็นพวกแบบร้านดื่มนะเยอะอยู่นะครับผม แถวนี้ ช่วงนี้หน้าร้านหรือว่าหน้าตึกต่างๆนะครับผม ก็จะมีการ ประดับไฟนะครับผมประดับไฟตามต้นไม้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ สุขุมวิทยี่สิบเจ็ด ว้าวข้างหน้า มีการตกแต่งไฟที่มันวิ่งวิ่งได้ ช่วงช่วงเย็นๆนี้ทุกคนรถค่อนข้างที่จะติดนะครับผมถนนสุขุมวิทนะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงสุขุมวิทยี่สิบเก้าครับ ข้างหน้า ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นห้างและ ห้างอิมโพเรียมเอ็มควอเทียร์แล้วก็เอ็มสเฟียร์ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เอ่อชมภาพบรรยากาศอยู่ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์อีกนะครับผม โซนหน้าห้างเอ็มสเฟียร์นี่จะคึกคักนะครับผมตลอด ตลอดทั้งวันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู การตกแต่งไฟอยู่ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมาก โอ้โหสวยจริงๆครับสวยมากว้าว นี่คือหน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ มีการปรับไฟที่แบบ สวยจริงๆ ต้นคริสต์มาสที่นี่ไม่เหมือนใครจริงๆทุกคน รวมอาหาร ต่างๆนะครับผมไว้ที่นี่ ต่างชาติเยอะจริงๆ โอ้ห้างนี้บอกเลยว่าจัดเต็มเรื่อง แสงสีนะครับผม แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ผมจะเดินพาพาทุกคนเดินไปดูตรงบริเวณอุทยานเบญจสิรินะครับ ก็มีการ ประดับไฟเหมือนกัน จุดนี้จะมีไซต์ก่อสร้างนะครับผม ข้างๆกับ ห้างเอ็มสเฟียร์ ไปดูน้ำพุกัน น้ำพุอยู่ที่หน้าห้างไม่ใช่น้ำพุอยู่ที่หน้า อุทยานเบญจสิริ สวยมากๆครับ สว่างไสวจริงๆ ที่จริงน้ำพุอยู่ตรงบริเวณตรงกลางสวนก็น่าจะมีอยู่นะ แต่ว่าก็น่าจะเปิดเป็นช่วงๆเหมือนกัน ดูต้นไม้ครับอย่างสวย ว้าว ถ้าไปนั่งอย่างนั้นมีสิทธิ์เปียกนะทุกคนจะเนี่ย สวยอยู่นะ มานั่งชิลๆนี่โอ้ ดีนะเนี่ยทุกคน สามารถมานั่งแบบชิลๆได้ โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ